กาศอายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใต้วงแขนหรือว่าชาวบ้านเรียกเลยรักแร้รักแร้ดำรักแร้มีหนังไก่ หรือที่สำคัญเลยนะคะ คือเรื่องของกลิ่นตัว แล้วพอยิ่งไม่มั่นใจเราก็ยิ่งใส่ชุดปิดมากกว่าเดิม
เชิญเลยครับ
ทีนี้ออร่ามันก็ยิ่งหดลงหดลง
เชิญเลยครับ
ก็เลยบอกว่า
เนี่ยเหมือนกันไม่มีตรงนี้เลย
ฉันไปเจอครีมตัวหนึ่งจากคลินิกที่ดังมากๆที่ชื่อว่ากังนัมคลินิกและที่ครีมตัวนี้
อ่ะโอเคก็กล้องกล้องออกไปก่อนเลยฮะ ทางตำรวจก็มาแล้ว
คุณหมอก็ทำเองให้แฟนเขาใช้หลังคอดำหน้าท้องลายเขาก็เอาตัวนี้ให้แฟนเขาใช้ปรากฏว่าดีขึ้นมากค่ะ
คุณอายาภาอิสริยาถาคุณใช่ไหมครับ หมายเลขประชาชนหนึ่งแปดสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่สามหนึ่งสามห้าเจ็ดเนาะ ครับ ผมร้อยตำรวจเอกมัธยันคงจักรนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสนทองหล่อนะครับ อ่าคุณอายาภาเนี่ยมี หมายจับนะครับ ตามหมายจับ ศาลแขวงนครศรีธรรมราชที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดทับสองห้าหกสี่นะครับ ลงวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่ นะครับ ระหว่างร้อยตำรวจเอกพิเชษฐ์เรียบร้อยนะครับ รองสารวัตรสอบสวนสภ.นครศรีธรรมราช หมายถึงผู้กำกับสภ.เมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ด้วยนางสาวอายาภาอิสริยาถากูล ต้องหาว่ากระทำความผิดฐานฉ้อโกงนะครับ
ค่ะ
กรณีมีหลักฐานตามสมควรว่านางสาวอายาภาอิสริยาถากูล ได้หรือน่าจะทำกระทำความผิดอาญาและมีเหตุอันควรเชื่อว่าจะหลบหนีนะครับ เพราะฉะนั้นให้ท่านจับตัวนางสาวอายาภาอิสริยาถากูล
เจ้าที่อยู่ในขั้นตอนจับกุมตัวอย่าเพิ่งเข้ามา
นะครับ ไปส่งที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ภายในอายุความสิบปีตั้งแต่วันที่ยี่สิบ กันยาหกสามแต่ไม่เกินวันที่ยี่สิบกันยาเจ็ดสามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอายาภาจะต้องถูก จับตัวนะครับ แล้วก็ควบคุมตัวไว้ที่สน.ทองหล่อนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคุณอายาภาเนี่ย มีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับคำให้การอาจจะเป็น
ขอให้การ
อ่าคำให้การอาจเป็นพยานหลักฐานยืนยันกระทำกระทำความผิดนะครับ
ค่ะ
มีสิทธิ์จะพบหรือปรึกษาทนายความนะครับ และมีสิทธิ์แจ้งให้ญาติหรือบุคคลที่ไว้วางใจทราบถึงการจับกุมนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตควบคุมตัวไว้ที่สน.ทองหล่อนะครับ
อันนี้สื่อมวลชนหรือเปล่าคะ ขอฝากหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะเชิญครับ
ขอสักนิด
ได้ครับได้ครับ
นี่นี่อันนี้เลยฮะนี่เลยฮะอ่ะฝากเลย
นึงนะคะ ขอสักนิดนึงนะคะ
ฝากเลย
คือวันนี้นะคะในเรื่องของดิฉันเนี่ยดิฉันขอให้เป็นเคสตัวอย่างนะคะสำหรับคนที่ตกเป็นจำเลยสังคมโดยนักเลงคีย์บอร์ดกลุ่มหนึ่งนะคะที่พยายามที่จะ discredit ผู้อื่นนะคะ ในเรื่องทุกอย่างเนี่ยดิฉันพร้อมพร้อมที่จะต่อสู้ในชั้นศาลค่ะว่าดิฉันไม่ผิดนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยติดตามจนจบแล้วกันแล้วก็ในส่วนของการเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดมาจนถึงวันนี้นะคะตัวดิฉันเองเนี่ยฉันพลาดค่ะไปดักขานะคะผู้ที่มีอิทธิพลที่หากินกับวัดนะคะในจังหวัดพัทลุงแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะซึ่ง อยากให้นักข่าวแล้วก็พี่ๆพี่น้องโซเชียลเนี่ยช่วยกันขุดด้วยค่ะว่าความจริงเบื้องหลังผู้บงการเบื้องหลังเรื่องนี้เนี่ยคือใครนะคะคนที่หากิน กับสี่ครูต้นโนรานะคะที่วัดเขียนบางแก้วโดยการใช้บัญชีส่วนตัวสร้างเฟซปลอมสร้างเฟซปลอมเพจปลอมนะคะในการที่ใช้บัญชีส่วนตัวให้คนร่วมทำบุญแล้วก็เรียรายดิฉันก็ตกเป็นเหยื่อค่ะมีหลายท่านตกเป็นเหยื่อนะคะไม่ว่าจะเป็นวัดชื่อดังเจ้าอาวาสชื่อดังวัดชื่อดังที่อำเภอสิชลนะคะก็โดนไปหลายแสนแล้วก็มีในส่วนของคนที่ชื่อหอหีบนำหน้านะคะกรุงเทพมหานครก็โดนไปหลายแสนเขาก็พร้อมให้ข้อมูลอยู่นะคะแล้วก็ตัวแม่ค้านะคะชื่อดังค่ะนามว่าคอควายนะคะที่ ตลาดหัวอิฐนะคะนครศรีธรรมราชเขาก็โดนไปเยอะค่ะแล้วก็มีหลายๆท่านหลายๆวัดนะคะที่เป็นผู้เสียหายตอนนี้ดิฉันยอมค่ะวันนี้ยอมพังนะคะต่อให้มีเรื่องเลวร้ายมากกว่านี้หรือว่าจะจบชีวิตในวันนี้ดิฉันก็ยอมค่ะแต่แลกกับการที่อยากจะให้ทุกคนช่วยในเรื่องของปราบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามงกุฎนะคะแห่งเมืองนครที่ทุกวัดและนักบุญต้องระวังค่ะ ฝากด้วยนะคะถ้าเป็นลูกหลานโนราชาวใต้ด้วยกันฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะส่วนเรื่องที่ฉันที่ฉันต่อสู้สุดความสามารถค่ะแล้วก็มั่นใจว่าเรื่องนี้ตัวเองไม่ผิดค่ะ
คุณดาวครับที่ที่เราพูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดที่เราจะสาวไปคนนั้นคนนี้เนี่ยอันนี้เรามีพยานหลักฐาน
มีพยานหลักฐานครบค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามด้วยค่ะ
และยินดีจะเข้าสู่กระบวนการ
ยินดีค่ะทุกอย่าง ค่ะ
พร้อมเปิดหน้าสู้แล้วเพราะว่าเรา
สู้ค่ะสู้ค่ะตายก็ยอมค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ใครเปิดให้ขออนุญาต
เปิดประตูเปิดเปิดเปิดประตูให้หน่อยครับ
ดังเปิดประตู
เปิดตรงไหนครับมีบัตรไหม
เอาค่ะ
คนเราทำอะไร
เลย
เคยมีการแบบว่ามีการแจ้งครั้งหนึ่งที่สุราษฎร์แล้วก็
ให้บอสไปเหรอ
แต่เดี๋ยวผมลงลงไปส่ง
ไปสิ ไปสิอ่ะ
ตามไปตาม
เอาเอาผู้เสียหายไปด้วย
ผู้เสียหายเชิญค่ะ
โอ้เอาเอาไปก็ได้ โอเคโอเค
เข้าไปค่ะเข้าไปค่ะ
โอเคพี่พี่โอเค
ไปดู
ไปไปลงหมดเลย นี่ขึ้น
น้องลงไปดูพ่อนิดนึง
ลงแล้วลงแล้ว ไปด้วย
มาเลยมาเลย
สนุกจังเลยวัน
อ้าวทั้งหกก่อน
พี่หมวยไม่ยอมกลับบ้านเลยอ่ะ
พี่หน่วยไม่เปลี่ยนชุดด้วยจะดูตื่นเต้นกูก็ตื่นเต้น
คนดาวนี่น่าเสียเลยนะ
กลายกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ
งูนี่กูไม่ต้องเสียค่าจองตั๋วขากลับเลยอ่ะ
เมื่อกี้แฉใหญ่
ก็ไม่รู้ตำรวจจะมาจับ
แสดงว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง
เขาไม่ยอมตายคนเดียว
ใช่
เมื่อกี้เขาลากทั้งจังหวัดเลย
สนุกครับ
ก็นายอำเภอมันนั่นแหละหัวมันนั่นแหละ
ไปแล้วใช่ไหม ไปยัง
ยังยัง
อยู่ไหน เขาอยู่ไหน
อ๋อต้องขึ้นคันนี้ต้องขึ้นคันนี้
เออไม่ได้กังวลใจอะไรเลยไม่ได้กังวลใจอะไรเลย
รู้ไหมว่า
ไม่รู้ตัวเลยค่ะพี่เพราะว่านักข่าวติดต่อไปแล้วที่เป็นคนโรงพักมาแล้วก็เมื่อวันศุกร์ก็ไปโรงพักมาอันนี้เราไปแจ้งความดำเนินคดีก็ปกติ
อันนี้เขาแจ้งข้อหาอะไรบ้างคะพี่
เพิ่งรู้ตอนที่นั่งในรายการเนี่ย
เพิ่งรู้ตอนที่จบรายการเลย
บันไดพี่ บันไดหลังนะบันได
อะไรนะคะ
ตอนนี้โดนข้อหาอะไรบ้างคะ
ว่าพี่พี่พี่เจ้าหน้าที่ช่วยดูเรื่องฉ้อโกงค่ะ
อยากจะบอกอะไร
ผู้เสียหายผู้เสียหายนี่อ๋อฝากฝากประเด็นนิดนึงนะคะขอให้นักข่าวไปไปตามผู้เสียหายที่เขาอ้างว่า ยี่สิบ คนให้ด้วยค่ะ แล้วก็มันมีมันมีประเด็นที่บอกว่า ยี่สิบกว่าล้านนะคะฝากด้วยนะคะฝากด้วย
อันนี้ไปที่ไหนคะเนี่ย
สอนอทองหล่อ
อามขึ้นรถพี่ไปเลยขึ้นรถตำรวจไปเลย พี่แบบพี่เอาอามาให้ อา
นั่งรถตำรวจไปดิขึ้นรถตำรวจไปดิขึ้นรถกระบะไปเนี่ย
ไปเลยเหรอ
ขึ้นไปเลย สภาพมึงอะช่างภาพมึงมาแล้ว
ขึ้นไปเลย
ช่างภาพมึงมาแล้ว
ไม่ทัน ที่ไหนคะ ไปไปไปสอนอตำรวจนะพี่พี่ส่ง
ไปไป
บอกเพื่อน
ไปดิ เอาโทษครับ พี่โทรบอกพี่
ไม่ได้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 
<laughs> พี่หนุ่มลงมาส่งลงมาส่งลงมาส่ง
เฮ้ยระวังตกเว้ย
เออยืนยืนเดี๋ยวรถตก
น้ำมัน
เออไม่ทันอ่ะ
เดินน้ำ
ในน้ำใช่ใช่
อยู่รถเหรอ
เดี๋ยวให้ไปไหน
รถอยู่รถไง
ต้องรอบ๊ายบาย
ผู้เสียหายอยู่รถ
อ๋อรถเข้ามาแล้วไง
รถอะไรมา
รถ อยู่ไล่อยู่ไล่ไปสวอปอยู่ไล่ไปสวอป
ไป
เออไปสวอป
เนี่ยวันนี้
ระวังหงายท้อง
ไปทองหล่อก่อนครับ
ทองหล่อก็ไม่น่าจะไกล
ไปทองหล่อก่อน
ทันมั้งสัมภาษณ์ที่ได้สัมภาษณ์บ้าง
ผมว่า
ต้องไปทองหล่อป่ะพี่
ไม่เดี๋ยวเขาส่งตัวไปนู่นเลยป่ะ
ขณะนี้ตำรวจได้คุมตัว ผู้ทำความผิดนะครับ ก็คือคุณนายดาวเนี่ยไปที่สภอาสนทองหล่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนทาง ผู้เสียหายก็กำลังจะเดินทางกลับไป รอที่สภนครศรีธรรมราชนะครับผม ขอขอบคุณสำหรับการรับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ